สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วมาพบกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยจ้า การงานในเดือนนี้จะมีข่าวดีในหน้าที่การงานเข้ามา อาจมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน หรือมีการติดต่อให้ไปช่วยในงานพิเศษต่างๆได้ ควรระวังอาจมีคนอิจฉาที่ได้รับผลงานเกินหน้าเกินตา จนทำให้เราวุ่นวายได้นะคะ ต่อในเรื่องการเงินในเดือนนี้จะได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนต่างๆที่ได้ลงทุนไว้ จะมีการหมุนเวียนทางการเงินที่ดี แต่ควรจัดสรรให้เหมาะสม อาจมีเรื่องใช้จ่ายเป็นก้อนใหญ่ให้กับคนในครอบครัวได้นะคะ ต่อในเรื่องความรักในเดือนนี้ ต้องใช้ความอดทนกันมากหน่อย อาจเบื่อหน่ายกันบ้าง ไม่ควรใช้อารมณ์ ความรุนแรงต่อกัน พยายามใจเย็นต่อกันนะคะ ในเรื่องคนโสดในเดือนนี้มักเป็นสายเปย์ อาจถูกหลอกให้หลงเชื่อได้นะคะ ในเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ เดือนนี้ควรระวังสุขภาพในเรื่องภูมิแพ้เบาหวานหรือการหลงลืมต่างๆได้ค่ะ จบแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับธัญด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ